เปิดคอมเมนต์นนกุลหลังจากแอฟทักษอรแปลงโฉมฮาโลวีนทำเอาเขินกันทั้งประเทศเลยจ้ะเรียกได้ว่าเทศกาลฮาโลวีนปีนี้ดูจะคึกคักตื่นมาตื่นตาตื่นใจอย่างมากๆเลยค่ะ เปิดไปกับแฟนฟอร์มไหม และก็เห็นคนเหล่าบรรดาแต่งผีกันหลากหลายแบบเต็มไปหมด และรวมไปถึงเหล่าบรรดาคนบันเทิง ก็พากันแฮชแท็กถึงทีมเลยจ้าสร้างสีสันในเทศกาลนี้เป็นประจำทุกพากันส่องลุคที่ตุ๊กตาต่างๆมาจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว แปลงโฉมเป็นตัวละครผีต่างๆ อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์นิยายในการ์ตูนหรือว่าแฟนตาซีหรือล่าสุดเมื่อ 31 ตุลาคมเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ไม่พลาดเลยค่ะมาแปลงโฉมเป็นเทศกาลนี้ด้วยก็คือแอฟทักษอร ทักษิดีสุเจริญ และเธอนั้นก็ได้มาแปลงโฉมบนโรงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ แปลงโฉมเป็นผีสาวในฮาโลวีน พร้อมระบุแคปชั่นไว้ว่า ต่อมาพระเอกรุ่นน้องคนสนิทอย่างนนกุล ณชนนท์นั้นสารกุลนั้นก็ได้โผล่มาแสดงความคิดเห็นกันว่าอย่างมาหลอกนะครับ และก็ทางด้านแอฟสะออนก็ตอบกลับทันทีว่าอ้าวคิดว่าจะเต็มใจให้หลอก แน่นอนว่าอยากจะคอมเมนต์กันทั้งสองคนก็หยอดกันไปหยอดกันมาทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับก็แอบเขินหนักมากเลยทีเดียว บางคนก็อดใจไม่ไหวรีบเข้ามาคอมเมนต์แซวกันว่าต่อว่าเอ๊ะหลอกกันเลยนะแม่และหลอกให้ใครรักนะคะรุ่นนี้ก็รักจริงนะจ้ามีหลอกเปิดตัวชัดเจนขนาดนนไม่หลอกล่ะค่ะรักเลย เอ๊ะน้องก็มาหนุนมาหลอกให้ยังไงให้หลงหัวปั๊มหัวปั๊มได้เลยแม่เนี่ย